สงสัยไหมทำไมถึงชื่อถนนทรงวาด เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 1 ตอนนั้นคนจีนข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งชุมชนในสยามกันแล้ว และมีชาวจีนจำนวนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งรัชกาลที่ 1 ทรงต้องการสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นในบริเวณนั้น พระองค์จึงทรงให้ชุมชนชาวจีนย้ายมาอยู่นอกกำแพงพระนคร บริเวณวัดสามปื้ม หรือวัดจักรวรรดิราชาวาสไปถึงคลองวัดสำเพ็งที่เราคุ้นหูกันในชื่อสำเพ็ง ต่อมาคนจีนได้เข้ามาทำมาหากินที่นี่มากขึ้นทำให้ย่านนี้กลายเป็นย่านการค้า กระทั่งสมัยรัชกาลที่ 4 มีการทำสนธิสัญญาเบาริงในพศ 2398 เกิดตลาดเสรียิ่งทำให้เศรษฐกิจเติบโต ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สำเพ็งแออัดเกิดปัญหาเรื่องความสะอาดและสุขอนามัย เมื่อเกิดไฟไหม้ก็ดับได้ยากเพราะมีคนอยู่อาศัยจำนวนมาก กระทั่งสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในพศ 2449 พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าปรับปรุงถนนสำเพ็งด้วยการตัดถนนจัดระเบียบใหม่ พระองค์ทรงวาดแนวถนนขึ้นมาว่าแนวนี้จะเวนคืนเพื่อตัดถนนทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าทรงวาดนั่นเอง